น่าจะได้อยู่ ผมดีเลย์นานแค่ไหนวะเนี่ย ไม่แน่ใจ เอาเป็นว่า <coughs> สวัสดีครับทุกท่านครับผม ไม่รู้ว่าเสียงมันจะดังชัดไหม นะครับ ก็ <coughs> ตอนนี้นะครับ iPad Air รุ่นใหม่ก็คือ ตัวใหม่นะครับ Apple เปิดตัวเรียบร้อยแล้วครับ นะฮะApple เปิดตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเป็น iPad Air นะครับ เป็นรุ่นใหม่เลยนะครับ โดยสเปคที่ออกมานะฮะ ก็คือ จะมี 64 กิกนะครับ แล้วก็ 256 ก็มีเป็นเครื่อง 3 สีนะฮะ เป็น 3 สี ก็คือมี Space Gray Silver นะครับ แล้วก็ Gold นะครับ สีทองอันนี้นะครับ สีนี้น่าจะเป็นสีจากในรูปที่ผมดูตอนนี้นะครับ มันจะประมาณเหมือนกับ iPhone 8 Plus นะครับ มันจะไม่ทองแบบทองเหลือง มันออกทองชมพูหน่อยนะครับ ขนาดตัวเครื่องนะครับ เป็นขนาดหน้าจอนะครับ 10.5 นิ้ว เหมือนตัว iPad Pro 10.5 นะครับ ดูจากทรงแล้วน่าจะใช้บอดี้เดียวกับตัว iPad Pro 10.5 นะครับ แล้วก็ ตัวพอร์ตชาร์จนะครับ ก็ยังเป็น Lightning นะครับ ไม่ใช่ Type C นะครับ Apple Pencil นะครับ ก็คือใช้เป็นรุ่น 1 ไม่ใช่ใช้เป็นรุ่น 2 นะฮะ และส่วนของ ตัวนี้จะสามารถใช้ Smart Keyboard ได้ด้วยครับผม อันนี้คือเท่าที่เช็คตอนนี้นะฮะ ส่วนสเปคเครื่องนะครับ สเปคเครื่องก็คือตัว CPU ใช้เป็นชิป A12 Bionic นะครับ CPU ก็ค่อนข้างแรงนะครับ กล้องก็ 8 ล้านพิกเซลนะครับ นะฮะแต่ที่ตอนนี้ผมรู้สึกไอ้นี่กว่าคือตัว iPad mini ตัวใหม่นะฮะ ตัว iPad mini ตัวใหม่นะครับ มันจะเป็นแบบ ทรง body เหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับผม เพียงแต่ว่ามันจะเปลี่ยนเรื่องของ มีตัวเขาเรียกกันนะ ตัวเครื่องนะครับ มันสามารถใช้ตัว Pencil ได้ด้วยนะครับ มันจะรองรับการใช้งาน Pencil นะครับ อันนี้เลยนะครับ แล้วก็ ส่วนที่แตกต่างขึ้นมาที่เห็นได้ชัดเลยก็คือเรื่องของสเปคเครื่องนะครับ ก็คือใช้ตัวชิป A12 เหมือนกัน นะฮะ ทีนี้คือพอใช้ตัวชิป A12 เหมือนกันเนี่ย แล้วก็ที่เมื่อกี้ผมดูคร่าวๆนะครับ ก็คือตัวส่วนของหน้าจอนะครับ หน้าจอเป็นตัว Retina ตัวใหม่นะครับ ก็คิดว่าหน้าจอน่าจะ ละเอียดขึ้นชัดขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะก็คือประมาณนี้นะฮะแล้วก็สเปคเครื่องที่แรงขึ้นนะครับเรามาดูราคากันนะฮะราคาของตัว iPad mini นะฮะราคาเริ่มต้นตัว 64 กิก Wi-Fi นะครับ จะเริ่มอยู่ที่ 13,900 ถ้าตัว cellular จะอยู่ที่ 18,400 นะครับ ส่วนตัว iPad Air นะครับก็คือตัว 64 Wi-Fi นะครับอยู่ที่ 17,900 นะครับตัว cellular จะอยู่ที่ 22,400 นะครับก็คือถ้าเป็น 256 ก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกประมาณ 5,000 บาทนะเป็น step นะครับก็คือจะเป็น 64 กับ 256 เหมือนกันนะเหมือน iPhone เลยก็คือเป็น 64 แล้วก็ 256นะไม่มี 512 นะครับมี 2 ไซส์ ความจุ 2 ไซส์นะครับ ก็ตอนนี้อะแดปเตอร์นะครับเท่าที่ดูนะครับยังให้เป็น 12 วัตต์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เป็น USB Lightning นะครับไม่ได้เป็น Type C แต่อย่างใดที่เคยคาดหวังกันไว้นะครับ โดยรวมอย่างอื่นๆยังไม่ได้แบบมันด้วยความที่ว่ามันเป็นรุ่นรองไม่ได้รุ่นมันไม่ได้รุ่นท็อปอะ คือก็เลยยังไม่รู้ว่า มันมีอะไรเพิ่มเติมนะครับก็คือตัว iPad Air เนี่ยก็เพิ่มเติมมาว่าแม่งเสือกใช้ตัวSmart Keyboard ได้แล้วนะครับก็คือ ก็คงจะเหมาะกับสายนักเรียนสายทำงานที่ต้องการ iPad ที่สามารถใช้ Smart Keyboard ในราคาที่ถูกลงแต่ว่า ถ้าแม่งแบบซื้อ iPad เครื่องหนึ่ง10,000 กว่าบาทนะครับแล้วเราต้องซื้อ Smart Keyboard อีก 6,000 เย็ดเป็ดแม่งก็ราคาสูงพอๆกับ ซื้อตัว เขาเรียกอะไรนะซื้อตัวโน้ตบุ๊กเลยหรือเปล่าวะแต่ก็คือมันแลกกับขนาดของ แลกกับขนาดของตัวเครื่องที่เบาบางพกง่ายนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ที่ใช้งานได้นานขึ้นคือโดยปกติแล้ว iPad อะทุกรุ่นนะครับ มัน ใช้ตัวแบตเตอรี่อายุการใช้งานของแบตเตอรี่มันใช้ได้นานกว่ารุ่นอื่นๆอยู่แล้วเว้ยนะครับ คุณ ผมเพิ่งมาเห็นคอมเมนต์อ่านไม่ทันอ่ะ อ่านไม่ทัน ช่องแชทครับพิมพ์ นั่งลบก็ได้นะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้คือผมเพิ่งได้ลองโปรแกรมใหม่นะครับคือโปรแกรม OBS นะครับลองเอามา stream ดูนะฮะ แล้วก็คือตอนนี้ผมเพิ่งเซตเสียงโดยใช้ AirPods จากคอมในการดึงเสียงนะฮะผมไม่แน่ใจว่ามันเสียงชัดหรือเปล่านะครับ แล้วก็มันเป็นการทดสอบเลยแล้วกันครับก็เลยเอามาเป็นทำเป็นคลิปเล่ามาอัปเดตกันนะครับว่า ตัว iPad Air นะครับออกมาเป็นรุ่นใหม่นะครับตัว iPad ตัว 9.7 ปีที่แล้วไม่มีออกใหม่นะครับก็คือออกมาเป็น iPad Air เลยนะครับ Air 2019 นะครับ ก็คือใช้ Pencil ได้นะครับแล้วก็ ใช้ตัว Smart Keyboard ได้นะครับ ก็คือเป็นอย่างนี้นะครับส่วน ตัว iPad mini นะครับ ก็ เป็นสเปคใหม่นะครับ เป็นสเปคเครื่องใหม่ที่แรงขึ้นกล้องชัดขึ้นนะครับ ใช้ Pencil ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าทั้งสองรุ่นนี้ยังเป็น Pencil รุ่นแรกอยู่นะครับ ไม่ใช่รุ่น 2 นะ จากที่ดูนะครับ อย่างตอนนี้ที่ดูอยู่นะฮะก็คือ ไอ้เรื่องของกล้องเนี่ย คือกล้องของ iPad mini คือถ้าโดยส่วนตัวดูนะ คือ iPad mini เป็นการจัดสเปคที่ เปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่า ไอตัว เนี่ยครับไอตัวของ body กับดีไซน์มันยังเป็นแบบเดิมเว้ยมันก็เลยรู้สึกแบบ ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ ไม่ค่อยรู้สึกหวือหวานะครับ อันนี้คือเปรียบเทียบกันรุ่น 3 รุ่นนะครับ ก็คือตัว iPad 9.7 ที่เป็น Gen 6 นะครับ ของปี 2018 iPad Air รุ่นล่าสุดที่มันเพิ่งออกมานะครับ และ iPad mini รุ่นล่าสุดนะครับ ก็คือตอนเนี้ยที่แตกต่างกันเลยคือ ชัดเจนมากคือจอนะครับ จอหน้าจอที่เป็น 9.7 นะครับ 10.5 นะครับ แล้วก็ iPad mini เดี๋ยวผมเรียงลำดับดีกว่า iPad Air นะฮะแล้วก็อันเนี้ยเรียงลำดับสลับกันเลยนะ มีจอ 10.5 9.7 แล้วก็ 7.9 นะครับ ทุกสเกล ตัวสัดส่วนจอคือแตกต่างกันชัดเจนเลยนะครับ ก็คือขนาดหน้าจอนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ นะครับ 10.5 9.7 7.9 นิ้วนะครับ จอแสดงผลเป็นจอ Retina นะครับ แบบใหม่แล้วก็เป็น Two Tone Display ด้วยนะครับ รองรับ Touch ID ทั้ง 3 รุ่นนะครับ ก็เป็น CPU A12 Bionic เหมือนกันทั้ง 2 รุ่นนะครับ ยกเว้นตัว 9.7 ที่ CPU จะด้อยกว่านะครับ ขนาดความจำนะครับ ตัว 9.7 นิ้วเนี่ย มันจะแค่ 128 อันนี้คือสูงสุด 256 นะครับ สามารถใช้ Apple Pencil รุ่นแรก ได้ทั้ง 3 รุ่นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัว 10.5 จะมาเหนือกว่าในส่วนของที่มันมี Smart Connector ใช้ Smart Keyboard ได้นะครับ ตัว 10.5 ส่วนตัว 9.7 นะครับ กับ 7.9 ตัว iPad mini เนี่ย จะใช้แค่ เป็น คีย์บอร์ดที่เป็นบลูทูธนะครับ แบบนี้ แบบที่ใช้กับ iMac นะฮะ แบบนี้นะฮะ ไม่สามารถที่จะใช้ตัว ที่เป็น ตัว Smart Keyboard ได้ไม่มีรุ่นนั้นนะฮะ ก็ความจำนะครับ ก็คือตัว 10 จุด ไอตัว iPad Air เนี่ย ที่เป็นตัว iPad Air ตัวรุ่นล่าสุดกับตัว iPad mini เนี่ย ก็คือจะมี 64 กับ 256 นะครับ ก็คือแตกต่างกันชัดเจนว่าตัว 9.7 ก็คือจะมีความจำที่น้อยกว่านะครับ แล้วก็ เป็น cellular นะครับ โดยทั้งสองรุ่นนี้ตัว 10.5 กับตัว iPad mini เนี่ยรองรับระบบ eSIM ทั้งคู่นะ ฮะก็คือถ้าใครซื้อรุ่น cellular เนี่ยจะรองรับระบบ eSIM นะฮะ ขนาดตัวเครื่องความหนานะครับ โอ้กลายเป็นว่าตัว iPad Air นะครับ แล้วก็ iPad mini นะครับ หนาแค่ 6.1 มิลนะฮะ mm นะฮะก็คือจะบางกว่าตัว 9.7 ด้วยเยดโดนะฮะส่วนน้ำหนักนะครับตัว 10.5 แม่งเบากว่าตัว 9.7 เอ้ย 7.7 9.7 นิ้วด้วยว่ะ เยดโดตัว 10.5 นะครับจะมีน้ำหนักที่เบากว่าประมาณ6ประมาณ 7 กรัม ประมาณ 7 กรัม ซึ่งมันถ้าน้ำหนักถือมันไม่ค่อยรู้สึกหรอกแต่ iPad mini เนี่ย300 กรัม 300.5 กรัมเนี่ย ถ้าถือนี่ ได้เห็นถึงความแตกต่างของน้ำหนักในความรู้สึกเลยนะฮะ ซื้อมาเล่น PUBG ดีไหมครับ รอรีวิว ก็ควรซื้อนะครับ ควรซื้อ ถ้าเกิดว่าชอบเล็กๆ คือ iPad mini นะ ผมว่ามันน่าจะ work ดีนะครับ โดยตอนนี้นะ ถ้าใครคิดจะซื้อตัว 9.7 นิ้วนะครับ ผมว่า ไปซื้อตัว 10.5 น่าจะ work กว่านะครับ เพราะว่า คือตัวหน้าจอนะครับ ตอนนี้คือเราไม่รู้ยังไม่ได้เห็นของจริงนะ แต่ถ้าตามสเปคตอนนี้คือที่บอกมาเนี่ย รองรับ True Tone Display นะครับ แล้วก็แบบไอ้เรื่องของจอรุ่นตัวใหม่เนี่ย คือเราก็ยังไม่ได้เห็นกันจริง ๆ ว่ามันแบบ มันจะเจ๋งขึ้นยังไงนะครับ ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ชิปก็คือเนี่ยเป็น A12 กับ A10 อ่ะ มันน่าจะเห็นผลชัดเจนอยู่แล้วนะ แต่ว่าราคา คือตัวราคาตอนนี้มินิตัวใหม่มันเปิดมาแค่ 13,000 กว่าใช่ไหมครับ แต่ตัว 9.7 นิ้วในปัจจุบันในราคาตลาดตอนนี้เนี่ยมันก็ อยู่ที่ประมาณตัวรุ่นถูกสุดนะ Samsung Wi-Fi จะอยู่ประมาณ 11,000 นะฮะ เป็นผมว่าถ้าเกิดอยากได้เครื่องแรงนะ ผมเพิ่มตังค์แล้วซื้อตัว iPad mini ดีกว่า ถ้าอยากได้ขนาดเล็กที่พกพาง่ายนะ แต่ในส่วนของ หน้าจอถ้าจะอยากได้จอใหญ่ก็ต้องยอมเพิ่มตังค์ขยับอีกขึ้นไปอีกนิดนึงอ่ะเพื่อไปซื้อ iPad Air 64 กิก Wi-Fi ในราคา 17,000 กว่านะฮะ เนี่ยรุ่นพลังงานก็คือโดยพื้นฐานนะครับ ตัว iPad เนี่ยมันจะได้เปรียบกว่า แท็บเล็ตโน้ตบุ๊กทั่วไปที่สามารถใช้งานได้แบบสูงสุด 10 ชั่วโมงอ่ะนะฮะ อันนี้คือผมว่ามันเป็นส่วนที่ค่อนข้างได้เปรียบ กว่ายี่ห้ออื่นเลยนะฮะ ส่วนเรื่องกล้องผมไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเรื่องกล้องใน iPad เท่าไหร่เพราะว่าโดยส่วนตัวผมไม่ค่อยได้ใช้ถ่ายเท่าไหร่นะครับ ก็ ที่ เห็นได้ชัดเลยนะครับคือกล้องหน้านะครับตัว FaceTime นะครับก็คือกล้อง FaceTime เนี่ยเป็น Full HD แล้วเอ้ยเป็น HD แล้วก็คือเป็นกล้องหน้าคือ 7 ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็สามารถถ่าย live photo ได้มี มีการใช้หน้าจอเป็น Retina Flash ก็คือใช้หน้าจอในการเบราว์แสงขึ้นมา เพื่อให้เราถ่ายรูปเซลฟี่ได้นะครับ บันทึกวิดีโอด้วยกล้องหน้าเป็น 1080p อันนี้คือสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงที่แบบเป็นสเปคที่เปลี่ยนแปลงจากรุ่นเดิมอะได้เห็นอย่างชัดเจนคือทั้งหมดเนี้ยนะทั้งสัตตอนเนี้ยคือถ้า2รุ่น iPad 2 รุ่นที่เปิดตัววันนี้นะครับ ที่ผมเห็นแล้วรู้สึกแบบ คือมันดีใจนะที่ iPad mini ได้ไปต่อนะฮะ แต่ว่าตัวดีไซน์มันอะมันแทบจะไม่เปลี่ยนเลยนะครับ แต่ว่าคือตัวสเปคมันจัดมาให้โอเคอยู่นะฮะ กับราคาผมว่ามันก็โอเคนะครับ แต่สิ่งที่เสียใจรู้สึกเสียใจนะครับ ก็คือในส่วนของที่ แม่งเสือกไม่ให้ Type C เว้ย ไม่ให้ Type C แล้วก็ไม่ได้ให้อะแดปเตอร์ตัวชาร์จเร็วขึ้นนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ รู้สึกแบบ ไม่โอเคอะนะฮะ เนี่ยก็คือ ตัว iPad Air ตัวใหม่กับตัว iPad mini ตัวใหม่ก็คือจะรองรับ eSIM ทั้งคู่เลยนะครับ ก็ ต้องรอดูกันนะครับ ของเมืองนอกที่ผมเห็นนะว่ามันจะเริ่มส่งของประมาณช่วงวันที่อาทิตย์หน้าช่วงวันที่27นะครับ แต่ว่าของไทยยังไม่ขึ้นแค่ราคาว่าจะขายเมื่อไหร่ เอ๊ะ ราคาจะขายเท่าไหร่ แต่ยังไม่ขึ้นว่าจะส่งเมื่อไหร่นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมเห็นนะครับ อุ๊บ โทษที กดผิด นะฮะ อันนี้ ไม่ได้เป็นการรีวิวนะ แต่ว่าก็คือเป็นการทดสอบแอป ในการ stream ดูนะครับ อันนี้ยังตอนนี้ยังอยู่ที่ร้านอยู่นะฮะ อยากรู้ว่าเสียงชัดเจนไหมอ่ะ ตอนนี้เสียงยัง ชัดไหมครับ โอ้ย แบต AirPods ใกล้หมดเว้ย เดี๋ยวดูแสดงว่าใช้แบตเยอะ เมื่อกี้ยังมีแบตต้อง 70% นะฮะ เพิ่งไลฟ์ไป10กว่านาทีเองนะครับ ก็ สวัสดีตอนดึกค่ะแวะมาทักทาย สวัสดีครับผม ก็เป็นว่าคลิปนี้ผมก็มาลองทดสอบโปรแกรมนะครับ ที่ live stream ดูแล้วก็มาดูสเปคกัน มาเล่าสเปค ตัว iPad Air รุ่นใหม่นะครับ กับตัว iPad mini รุ่นใหม่ ให้ได้ดูกันนะครับ ว่ามันประมาณไหนเนาะ นะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูอะว่าคิดว่าน่าส่วนตัวคิดว่าอาจจะซื้อตัว iPad mini นะ อาจจะซื้อนะ น่าจะซื้อนะ แล้วคิดว่าน่าจะซื้อตัวถูกสุดอะตัว 64 Wi-Fi เฉยๆ เดี๋ยวขอดูอีกทีนึงนะครับ ว่า จะซื้อดีไหม ขอดูกำลังทรัพย์ก่อนนะครับ ยังไงก็ ถ้าอยากให้มารีวิวนะฮะ ก็คือฝากกดกับ subscribe นะครับ กับกดติดตาม นะครับ กดกระดิ่งนะฮะ กดแชร์เยอะๆนะฮะ กดไลค์เยอะๆ จะได้มีกำลังใจ หาเงิน มาซื้อมาเล่นซื้อมารีวิวให้ดูกันนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอลองเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้ มาลองกันใหม่อีกทีนึงนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
งั้นลองเองต้องเองเอง